อับรามช่วยโลท ในสมัยอัมราเฟล กษัตริย์ชินาร์ อาริโอก กษัตริย์เอลลาสาร์ เคโดลาโอเมอร์ กษัตริย์เอลาม และทิดาลกษัตริย์โกยิม กษัตริย์เหล่านี้ทำสงครามกับเบรา กษัตริย์โสโดม กับบิชากษัตริย์โกโมราห์ กับชินา ชินาบกษัตริย์อัดมาห์ กับเชเมเบอร์กษัตริย์เสโบยิม และกับกษัตริย์เบลาคือโสอาร์ กษัตริย์เหล่านี้รวมทัพกันที่หุบเขาสิดดิม คือทะเลตาย กษัตริย์เหล่านี้ยอมรับใช้กษัตริย์เคโดลาโอเมอร์สิบสองปี และในปีที่สิบสามก็กบฏ ในปีที่สิบสี่ เคโดลาโอเมอร์กับบรรดากษัตริย์ที่อยู่กับท่านนั้นก็ยกมารบชนะคนเรฟาอิม กับอัฐโรธคลานาอิม กับคนซูชิมที่ฮาม กับคนเอมิมที่ชาเวคีริยาธาอิม และคนโฮรีที่แถบภูเขาเสอีร์ จนถึงเอลปารานใกล้ถิ่นทุรกันดาร แล้วกลับมาถึงเอนมิชปัตคือคาเดช รบชนะเขตแดนทั้งหมดของคนอามาเลก และแม้แต่ของของคนอาโมไรที่ตั้งอยู่ณฮาซาโซนทามาร์ และกษัตริย์เมืองโสโดม กษัตริย์เมืองโกโมรา กษัตริย์เมืองอัดมา กษัตริย์เมืองเสโบยิม และกษัตริย์เมืองเบลาคือโสอาร์ ก็ไปรวมกันเพื่อทำสงครามที่หุบเขาสิดดิม ปะทะกับเคโดลาโอเมอร์ กษัตริย์เอลาม ทิดากษัตริย์ทิดาลกษัตริย์โกยิม อับอัมราเฟลกษัตริย์ชินา และอาริโอกกษัตริย์เอลลาซาร์ กษัตริย์สี่องค์ต่อสู้กับห้าองค์ที่หุบเขาซิดดิม นั้นมีบ่อยางมะตอยเต็มไปหมด เมื่อกษัตริย์เมืองโสโดมและกษัตริย์เมืองโกโมราหลบหนี จึงตกลงไปในนั้น ส่วนคนที่เหลือก็หลบหนีไปที่ภูเขา ข้าศึกยึดยึดข้าวของและก็เสบียงอาหารทั้งหมดของโสโดมและโกโมรา แล้วก็ไป พวกเขาจับโลทบุตรของน้องชายอับราม ซึ่งอยู่ที่โสโดมและยึดข้าวของของเขาไปด้วย มีคนหนึ่งหนีมาจากที่รบนั้นบอกให้อับรามคนฮีบรูรู้ อับรามอาศัยอยู่ที่หมู่ต้นโอ๊กของมัมเรห์ คนอาโมไรต์ พี่น้องของเอชโคลและอาเนอร์ คนเหล่านี้เป็นพันธมิตรของอับราม เมื่ออับรามได้ยินว่าญาติของท่านถูกจับไป จึงนำคนชำนาญศึกที่เกิดในบ้านของท่าน สามร้อยสิบแปด คน ไล่ตามไปถึงเมืองดาน อับรามจึงแบ่งคนเข้าต่อสู้ข้าศึกได้ในเวลากลางคืน ทั้งท่านและพวกคนใช้ของท่านโจมตีพวกข้าศึก และไล่ตามพวกเขาไปถึงโฮบาเหนือดามัสกัส แล้วท่านนำข้าวของทั้งหมดกลับคืนมา และนำโลทญาติของท่านกลับมา พร้อมกับข้าวของของเขา รวมทั้งบรรดาผู้หญิงและประชาชนด้วย